จากโจทย์ cos ลบ420 องศา ลบไซน์ลบ405 องศา ส่วน cos ลบ390 องศา เท่ากับ cos 420 องศา บวกไซน์405 องศา ส่วน cos 390 องศา แปลงค่ามุมจะได้เท่ากับ cos 360 องศา บวก 60 องศา บวกด้วยไซน์360 องศา บวก 45 องศา ส่วน cos 360 องศา บวก 30 องศา ยุบมุมตามแกน x จะได้เป็น cos 60 องศา บวกไซน์45 องศา ส่วนด้วย cos 30 องศา จากวงกลม 1 หน่วยจะได้ค่าเท่ากับ1ส่วน2บวกรูท2ส่วน2ส่วนรูท3ส่วน2เท่ากับ1บวกรูท2ส่วน2ส่วนรูท3ส่วน2จะได้เป็น1บวกรูท2ส่วน2เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็น2ส่วนรูท3เท่ากับ1บวกรูท2ส่วน3ส่วนรูท3คูณกับรูท3ส่วนรูท3ก็จะมีค่าเป็นรูท3บวกรูท6ส่วน3ดังนั้น cos ลบ420 องศา ลบไซน์ลบ405 องศา ส่วน cos ลบ390 องศา จะมีค่าเท่ากับรูท3บวกรูท6ส่วน3ค่ะ